ครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ Programmer Group Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะมี trick นะครับ การสอนนะครับ วิธีการที่เราใช้โปรแกรมนะครับ โปรแกรมชื่อว่า Camtasia Studio นะครับ เวลาเราทำการอัดวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการที่จะให้อัพขึ้น YouTube อะไรเงี้ยครับ เราต้องการที่จะให้เป็น Full HD นะครับ ว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย วิธีการตั้งค่าการ render วิดีโอขึ้นไปเนี่ยทำยังไง นั่นแหละผมจะมาสอนนะครับ อันดับแรกก็เอาวิดีโอเข้ามาก่อนนะครับ ก็ import media เข้ามานะครับ ผมเป็น capture สองนะครับ เอาเข้ามา ลากมาใส่นะครับ โอเค ก็จะเป็นวิดีโอลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ แต่ทีนี้ต่อมานะครับ เราทำไงนะครับ เราก็ต้องทำตั้งค่านะครับ ส่วนของตัวแสดงผลนะครับ ของวิดีโอส่วนตรงนี้นะครับ เราตั้งให้เป็นนะครับ ผมผมจะเป็น fix size นะครับ ตั้งค่าตัวมนะครับ ตัวนี้คลิปคำว่าคลิปออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนคำว่าเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับ หนึ่งเก้าสองศูนย์นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ แปดสิบ พี อ่าแล้วคลิกคลิปกลับไปเหมือนเดิมแล้วกดโอเคนะครับ จะได้เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ตัวนี้ให้มันชิดสุดของมุมนะครับที่ได้ไว้ ถ้ากดซูมเนี่ย มันจะได้ลักษณะแบบนี้ วิดีโอที่ preview มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือลองดู preview นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ กดเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ต่อมา เราได้วิดีโอลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ เราคลิกที่คำว่า produce and share นะครับ คลิกเข้ามา เลือกนะครับคำว่า as edit percent นะครับ คลิกเข้าไป แล้วคลิกคำว่า new นะครับ ตั้งคำ new ผมจะตั้งตรงนี้ว่า full นะครับ HD ขีด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ติ๊กคำว่า file format นะครับ เลือกเป็น mp นะครับ เอ็ม พี สี่ flash แล้วก็ slash html ห้านะครับ player คลิก next นะครับ ต่อมา ตรง controller นะครับ เราติ๊ก <coughs> ตัว produce with controller ตรงนี้ออกนะครับ เราไม่ต้องการที่จะเอา controller นะครับ ไม่เอานะครับเราติ๊กออกโอเค ติ๊กคำแท็บตรง size นะครับ size เราติ๊กตรงนี้นะครับ use นะครับ use edit edited นะครับ แล้วก็ dimension นะครับ ตั้งเป็นหนึ่งเอ่อพันหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบนะครับ อ่า ติ๊กตรงนี้ออกนะครับ keep แล้วก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อ่า ติ๊ก keep กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับที่แท็บ video setting นะครับ ตรงแท็บ video setting นะครับ เราเลือกเอ่อ frame rate นะครับ เป็น สามสิบ นะครับ แล้วก็ quality เราตั้งให้สุดเลยนะครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เลือกนี้นะครับ เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ ต่อมานะครับ เอ่อ audio นะครับ audio ตั้ง bit rate for default นะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิตนะครับ bit rate ตามนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เรากด next นะครับ ก็จะได้ตัว ไฟล์นะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับนี่ก็จะมีนะครับจะมี เอช ดี ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ เอช ดี ขีด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับตอนนี้ โอเคกด close ไปนะครับ ก็กดติ๊กลงมานะครับ ก็จะมี เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ จะได้แบบนี้ออกมานะครับ แล้วก็กด next นะครับ หลังจากนั้นมันจะเก็บไว้ที่ไหนครับ ก็คือเก็บไว้ที่ไฟล์เอ่อ document นะครับ แล้วก็ Camtasia Studio ของเรานะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น test เอช ดี แล้วกันนะครับ เอ่อ test Full เอช ดี นะครับ กด finish นะครับเพื่อ render โอเคนะครับ ก็ render เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีตัว ตัววิดีโอที่เราจะเล่นนะครับ เราจะให้เล่นที่ไหนนะครับ ผมจะแนะนำให้เล่น เป็นที่ Power ดี วี ดี สิบสี่ แล้วกันนะครับ ติ๊กเข้าไป มันก็จะเปิดโปรแกรม Power ดี วี ดี สิบสี่ ขึ้นมานะครับ เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ รอสักครู่นะครับ อ่ะโอเค มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนของ ที่เป็น เอช ดี นะครับ ก็เราสามารถที่จะเอาโปรแกรมไฟล์นี้นะครับ ไป ไปเปิดนะครับ เป็นเป็น ไปเปิดแล้วว่าไปอัปโหลดใส่ YouTube ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ก็เนี่ยครับก็จะเป็นคลิปหนึ่งคลิปนะครับ ที่นำเสนอการสร้าง Full เอช ดี นะครับ ก็อัปเดตอัปโหลดปุ๊บแล้วมันก็จะได้เป็นไฟล์ Full เอช ดี ขึ้นมานะครับ เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ อ่ะโอเค ก็กด finish ไปนะครับ ก็ เวลาเราใช้งานก็เลือกที่ produce and share นะก็ติ๊กเป็นตัว หนึ่งพันแปดสิบ พี ของเรานะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ออกมานะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ